สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle เนาะอยู่กับข้าพเจ้าเนาะและอยู่กับผมนั่นเองเนาะกับ Thanongsack อยู่เช่นเก่าเช่นเคยเนาะและได้กะก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกสู่ทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและก็อยู่ต่างประเทศเนาะที่เขามารับชมคลิปนี้เนาะก็ห่างหายไปหลายมื้อจากการบ่ได้อัดคลิปเป็นได้คิดฮอดกันอยู่บ่ท่านผู้ชม <laughs> สงสัยลืมกันแล้วเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าหลายมื้อแล้วเนาะบ่ได้อัดคลิปลงเนื่องจากข้าพเจ้าก็เนาะหรือว่าผมเองเนาะลูกเองหลานเองเนี่ยนะติดเรียนเนาะก็ <laughs> ติดสอบแน่เนาะก็คือเป็นการสอบอ่าเขาเรียกว่าสอบหลังจากที่ไปวอร์ดราวเนาะก็คือสอบ clinical อะนะเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้เราก็ได้มาอ่า react คลิปเนาะเมื่อวานนี้อ่าไม่ใช่บ่แม่น react คลิปเนาะเมื่อวานนี้เรามาอ่าไลฟ์สดเนาะอ่าเว้ากับพี่ๆทุกท่านเนาะ <laughs> ก็มื้อนี้เราก็จะมาโพสต์คลิปหรือว่าอัดคลิปหนึ่งเนาะซึ่งเป็นคลิปที่คลิปเก่าของข้าพเจ้าเลยเนาะข้าเจ้าข้าพเจ้าสิมาอ่านคอมเมนต์ของพี่ๆคนไทยเนาะอ่าที่มาคอมเมนต์รู้สึกประทับใจหลายเนาะแล้วก็เห็นในความคิดของแต่ละคนเนาะมันว่ามีความแตกต่างกันแนวใดเนาะและมื้อนี้เราก็สิมาอ่านไปนำกันเนาะซึ่งเป็นคลิปที่ข้าพเจ้าเคยสัมภาษณ์คุณยายเนาะซึ่งคุณยายก็เป็นเป็นแบบว่าลูกครึ่งอ่าเขาเอิ้นว่าข้าพลูกครึ่งของไทยลาวหั้นนะและข้าพเจ้าน่ะก็เป็นเสี้ยวหนึ่งของอ่าไทยลาวนั่นนะก็เลยแบบน่าจะมีความค่อนข้างจะมีความคล้ายคนไทยแม่นบ่ท่านผู้ชมมีความคล้ายบ่ <laughs> เนาะอาจจะเป็นแบบอาจจะหน้าตาบ่ดีส่ำคนไทย <laughs> อ่าหน้าตาอาจจะเป็นแบบลาวๆเนาะอ่ะแนวใดก็ตามเนาะสำหรับพี่ๆคนใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะหรือว่าคลิปข้าพเจ้าเนาะเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากทุกคนกด Subscribe ให้เนาะหรือว่ากดไลค์กดอ่ากระดิ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะฮอดอ่า หกหมื่น Subscribe แล้วเนาะทุกคนก็หวังว่าพี่ๆทุกท่านเนาะกดไลค์ให้เนาะโอเคเนาะอ่าเว้าหลายอย่าห่างแบบว่าเฮามาอ่า react อ่าเฮามาอ่านคอมเมนต์ของพี่ๆบ่แม่น react เนาะเว้าผิดเนาะ ไฟล์โอเคเนาะซึ่งอ่านี่เนาะก็เป็นคลิปที่ข้าพเจ้าอ่านั่งอยู่เถียงนาเนาะเป็นคลิปที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเห็นคอมเมนต์ของแต่ละคนแล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจ <laughs> แบบว่าหลายคนแบบมาแบบมาเว้ามาย่องอะนะแล้วก็มีแบบมีความรู้สึกว่าผูกพันเนาะรู้สึกว่าหน้าข้าพเจ้าตอนนี้กับตอนนี้เป็นไดท่านผู้ชมตอนนี้เมื่อลาวเนี่ยค่อนข้างจะอ้วนเนาะแล้วก็ตอนนี้น่าจะรู้สึกว่าแก่ขึ้นจ่อยจ่อยลงย้อนว่าอ่านบทเรียนหลายแหน่บ่หรือว่านอนดึกตื่นตื่นเช้าจังซี้นะเนาะกินอาหารบ่บ่เพียงพอ <laughs> เนาะอันนี้ก็เป็นคลิปสัมภาษณ์คุณยายเนาะที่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 ได้สัมภาษณ์ตอนเมื่อลาวเนาะอยู่เถียงนาท่านผู้ชมแล้วก็เสื้อตัวนี้นะเป็นเสื้อของพี่อ่าคนไทยนะเพิ่นฝากมาให้เป็น <laughs> สวยบ่เด้คุณยายผมเองครับผมอันนี้คือคุณยายผมเองนะครับ <laughs> ฟังเสียงหน่อยหนึ่ง
เฮ็ดอีสังเราสิว่าซั่นละ <laughs> เว้ากับกล้องอะเนาะโอเคนะวันนี้สิมาสัมภาษณ์เพิ่นเนาะเพราะว่า
พี่สาว
ข้าพเจ้าเนาะ
พี่สาว
เออยังงามอยู่เนาะ
เออยังงามอยู่เลย
<laughs> คุณยายเป็นคนขี้อายแบบเขินกล้องแบบว่าบ่ค่อยที่จะแบบ
แข็งแรงอยู่ไหมตู้ ไม่ได้หาสิมาถามได้ยินว่า
ออกกล้องหั้นนะ ก็มีความรู้สึกเขินๆโอเค
เฮามีเชื้อสายมาไทยนะแม่ตู้
เดี๋ยวเราเบิ่งนิดหน่อยหนึ่งเนาะแล้วเราสิมาอ่านคอมเมนต์กัน เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กัน อ่า คอมเมนต์ทับอิดเนาะก็เพิ่นว่า อ่าถ้าฝรั่งเศสไม่มาแบ่งลาวออกจากไทย เราก็จะเป็นประเทศเดียวกันเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์เนาะก็ข้าพเจ้าก็เคยได้เรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อยู่เนาะแต่ว่า แนวใดก็ตามเนาะอ่าถึงว่าเฮาสิเป็นสองประเทศแต่เฮา ให้ฮักแพงกันสามัคคีกันแล้วก็ช่วยเหลือกันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะท่านผู้ชม อ่ามีพี่หนึ่งนะครับพี่สุราศักดิ์เพิ่นบอกว่าไทยลาวเชื้อสายพันธุ์เดียวกัน ก็ ผมว่าใช่ครับผมก็คือนอกจากภาษากับประเพณีแล้ว นิสัยอะไรเงี้ยก็แบบคนลาวคนไทยมีความคล้ายกันค่อนข้างแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะท่านผู้ชมคนเวียดเขายังงงว่ะคนเวียดเขายังว่าคนไทยคนลาวคนกัมพูเชียจะมีความแบบ วัฒนธรรมคล้ายกันแล้วก็ตัวหนังสือคล้ายกันเนาะแต่ว่าส่วนเขาอ่ะจะส่วนหลายเขาจะคล้ายพวกอ่าคนจีนคนเกาหลีไปแบบสั้นเนาะ เขาเขา ก็ก็บ่แปลกเนาะเพราะว่าภาษาลาวกับภาษาไทยก็มีความ คล้ายกันอยู่แล้วหั้นนะทุกคนรู้แหละเนาะเพราะว่าคือเพิ่นว่าแหละเนาะมีมีเชื้อสายแบบเผ่าพันธุ์เดียวกันน่ะ มาอ่านเนาะมาอ่านต่อเนาะพี่ศรีวัฒน์เนาะเพิ่นก็บอกว่าจริงๆคนเฒ่าคนแก่น่ะ เล่าให้ฟังภาคอีสานของไทยกับลาวเป็นประเทศเดียวกันเราคือสายเลือดเดียวกันเนาะเรื่องประวัติศาสตร์เนาะกับประวัติศาสตร์ก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้นะเนาะความเป็นมาเนาะแต่ว่าเฮาก็อยู่กับปัจจุบันเนาะแล้วก็ สิ่งใดที่มันดีเฮาก็ เฮ็ดและช่วยเหลือกันเนาะคือกับคือคำที่ข้าพเจ้าเว้าไปเมื่อกี้นี้เนาะ เนาะอ่านต่อนะทุกคนพี่ไทเปเนาะบอกว่าคนเชียงใหม่เนาะอ่าแต่เชื้อสายลื้อ อ่าไทยลื้อเนาะสิบสองปันนาเวลาเรียกคนภาคอื่นก็จะเรียกว่าคนไทยยกเว้นภาคอีสานคนเฒ่าคนแก่ก็จะเรียกว่าคนลาวแต่พอไปกทมบางคนก็เรียกว่าลาวเหนือสรุปไทยลาวลื้อมันจะมาจากบรรพบุรุษเดียวกันแค่เส้นแบ่งภาคและแบ่งประเทศ ไปก็ แค่นั้นเองโอ้มีไทยลื้อแล้วก็ลาวนะครับแล้วก็ไทยอะไรเงี้ย เนาะก็คือคือทุกคนฮู้เลยเนาะเพราะ มัน <laughs> ก็สายเลือดเดียวกันเลยเนาะท่านผู้ชม เนาะแล้วก็ อ่าอ่านคอมเมนต์ของพี่เจษพลเนาะเพิ่นบอกว่า แม่ตู้พูดภาษาลาวเหมือนกับภาษาอีสานเลยครับเนาะ แล้วก็แสดงว่าลาวเวียงจันทน์หลวงพระบางสำเนียงใกล้คนอีสานของไทยครับ ใช่ครับ น่าจะใช่เพราะว่าคือแต่ละสำเนียงของแต่ละภาคบ่คือกันเนาะเวียงจันทน์น่าจะเป็นสำเนียงสูงๆหั้นนะเนาะ แต่ครอบครัวหมอนิกหน้าตาเหมือนคนไทยจริงๆนะคะ เหมือนบอกทุกคน <laughs> อ่าให้ดูให้ดูอ่าด้านข้างด้านหน้า <laughs> ก็ก็มีพี่ๆหลายคนบอกว่าหน้าหน้าตาแบบคือนะคือคนไทยแต่ว่าตามที่ข้าพเจ้าก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> แล้วก็คือบ่ทุกคน ถ้าคือคอมเมนต์เนาะ <laughs> คือคือคนบ้านนอกหลายก่อน <laughs> บ้านเวียงขุกอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม นามสกุลแม่ตู้อะไรยังยังจำได้ไหมอ๋อเนาะทุกคนก็คือมีหลายคอมเมนต์ก็อาจจะยังบ่ได้ตอบเนาะแล้วก็ก่อนอื่นก็ขออภัยเนาะอ่าข้าพเจ้าก็บ่ฮู้นามสกุลพรหมสวรรค์บ่ก็บ่ฮู้นามสกุลแม่ตู้ตัวเอง <laughs> พูดแต่ว่านามสกุลข้าพเจ้าอะชื่อพรหมสวรรค์เนาะแต่ว่าพ่อน่าจะเอามาจากแม่ตู้กับพ่อแหละเนาะพรหมสวรรค์น่าจะพรหมสวรรค์ ไม่แปลกใจคนไทยลาวเชื้อสายเผ่าพันธุ์เดียวกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วครับ อ๋อ พี่ขวัญทองใช่ครับผม คุณยายน่ารักค่ะ ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ หมอนิกมีเชื้อสายไทยด้วยดีใจค่ะ พี่น้องกัน <laughs> ใช่ครับผม คือแบบผมแบบมีเชี่ยวแบบแบบเป็นแบบของไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ เชี่ยวมีเชื้อสายก็ว่าได้มีเชื้อสายไทย อ่านคอมเมนต์นี้ดีกว่า พี่หัสดงนะครับ บ้านย่าผมอยู่สะหวันนะเขตไชยบุรี ย่าเคยพาผมไปบ้านท่าน ตอนผมยังเด็กเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนโน่นครับผม ท่านพาผมข้ามจากไทยไปจังหวัดมุกดาหาร โอ้ใช่ก็ถ้าถ้ามาถ้าจะสะหวันนะเขตก็จะข้ามตรงกับมุกดาหารเลยครับ เมืองไชยบุรี โอ้แบบว่าคือแบบพี่ๆคนไทยก็แบบมีญาติแบบทางฝั่งลาวแต่สมัยก่อนอะไรเงี้ยก็แบบบางท่านแบบยังพัวพันกันอยู่อะไรเงี้ยครับ แต่แบบคนสมัยก่อนที่แบบยังแบบแบบว่ายังยังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยครับ ผมใช้คำพูดถูกหรือเปล่าครับ <laughs> อ่าคุณย่านี้คุณย่านี่ก็มีเชื้อลาวเวียงจันทน์ขังจากอนุวงศ์แล้วมาแต่งงานกับคุณปู่ไทยแถอยุธยา ส่วนคุณยายเป็นคนล้านนาเชียงใหม่ แต่งงานกับคุณตาเป็นคนจีนลาวไทยล้านนาจีน โอ้เป็นลูกครึ่งเลยนะครับพี่ <laughs> แบบหน้าตาออกมาดีเลย ลาวไทยล้านนาแล้วก็จีน คนภาคอีสานทุกวันนี้ก็ยังเรียกตัวเองว่าลาวจะไม่เรียกว่าอีสานเด้อ ผู้เฒ่าทางพี่เพิ่นก็เว้าคือกันแม่ตู้นี่ล่ะจากลาวสกลนครโอ้คือคือผมไปอ่ามุกดาหารเนาะแล้วก็ไปอันนครพนมนะเว้าคือคนลาวเลยแบบสำเนียงคือคนขมวดเลย <laughs> แบบสำเนียงเดียวกันเป๊ะ ต่างแต่จะมีคำว่าครับหรือว่าคะลงทางท้ายนะครับทุกคนก็จะมีความแตกต่างนิดหน่อยนะครับ สำเนียงคุณยายเหมือนสำเนียงคนหนองคาย หนองคาย อ่าอุดรหนองคายใช่ไหมครับ ที่ติดกับเวียงจันทน์เนาะ เอออุบลหรือภาคล่างผมอะสับสนมากเลย คือผมคิดว่าอุบลอะติดกับเวียงจันทน์แล้วหนองคายอะติดกับจำปาสัก มันตรงกันข้ามเลย ถึงผมเป็นคนไทยภาคกลาง ผมชอบสำเนียงการพูดของคนลาวนะครับ ดูแล้วมีเสน่ห์ อยากลองฝึกภาษาบ้าง ถ้าฝรั่งเศสไม่ทำการแบ่งแยกดินแดนลาวไทย หมอคงได้เป็นคนไทยแน่เลย <laughs> ครับผม พี่เขาเป็นคนไทยกลางนะครับ แต่ว่าพี่เขาแบบเขามักมักในสำเนียงของคนลาวนะ แล้วก็ฟังรู้เรื่องเพิ่นฟังรู้เรื่องก็คือเพิ่นอยากเว้าฮะเว้าแบบสำเนียงภาษาลาวเนาะ อ่าสำเนียงภาษาลาวจะมีความรู้สึกว่า มันอาจจะแข็งๆหน่อยนึงเนาะ เพราะว่ามันจะมันเป็นเสียงเดียวอะนะ มันจะบ่มีโมโนโทนหรือว่า <laughs> มันจะบ่มีเสียงสูงเสียงต่ำแบบให้เฮาแบบเนาะ มันจะเป็นเสียงเดียวหลายก่อน ก็เลยแบบ มันอาจจะรู้สึกว่ามันแข็งเนาะ แข็งไป เอ่อ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ชอบทำคลิปเกี่ยวกับประเทศไทย มีเชื้อสายไทยนี่เอง <laughs> ใช่ครับผม ก็มีเชื้อสายไทย มีเชี่ยวนะครับ แล้วก็ด้วยส่วนตัวก็แบบมักคนไทยอยู่แล้วนะก็เบิ่งหนังตั้งแต่สมัยยังน้อย มักดาราไทย มักนักร้องแบบซี้นะ แล้วก็เป็นเสื้อผ้า เป็นแฟชั่นต่างๆเนาะก็มักอาหารพร้อมคล้ายๆคลึงกันนั่นน่ะ ในตอนยังน้อยอะ ตอนยังน้อยแบบสมัยเรียนอยู่ม.ปลายเนาะบ่ได้คิดว่าตัวเองสิแบบไปเรียนระดับปริญญาตรีหยังดอกเนาะ ตอนนั้นก็มีความคิดแล้วว่าถ้าว่า เพราะว่าครอบครัวก็เป็นชาวนาเนาะ เพราะว่าก็มีพี่ชายแบบไปแบบไปแบบอ่าเฮ็ดไปทำงานอยู่ไทยอะนะ ก็เลยคิดว่าเออพักเรียนเนาะก็อยากอยากไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนะ ไปแบบจักสามเดือนเนาะ ไปแล้วกลับมาจั่งซี้นะ ไปอยากไปเบิ่งกรุงเทพอยากไปแบบความฝันอะนะ อยากไปเบิ่งกรุงเทพว่าซั่น แล้วก็อยากไปแบบเอาเสื้อซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้าอิหยังถุงเท้าอิหยังนี่มามาใส่จั่งซี้นะ มาแบบหมู่แบบมันเป็นแบบมันคือสิโปรไฟล์ดีอะนะสำหรับตอนนั้นเราอยู่บ้านนอกก็คือโปรไฟล์เราคือสิดีอะนะเราได้ไปเที่ยวไทยเราได้ไปซื้อแบบอ่ารองเท้าแบบของไทยอิหยังหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็ความรู้สึกในตอนนั้นเนาะตอนยังเด็กก็รู้สึกว่าคือสิม่วนไปอีกแบบ สำเนียงแม่ตู้เป็นคนเวียงจันทน์เนาะพี่ไซนินนะพี่ชนินนะเพิ่นว่าสำเนียงหนองคายอุดรขอนแก่นชัยภูมิ <laughs> อ่าอีสานนะครับของไทยทั้งหมดอ่าปวงคือคนลาวเชื้อสายที่เป็นคนไทยมาเปลี่ยนการปกครองแยกดินแดนอ่าเป็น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 ชาติไทยชาติลาว แล้วก็ควรบอกลูกหลานว่าเราคือเชื้อชาติไทยจริงอ่าจะรู้ต้นกำเนิดเราคือใคร ความรักความแพงต้องคือเก่าดั้งเดิม เดฟพี่น้องไทยลาว ว้าว ผมให้อ่า ร้อยอ่าพันพันหัวใจเลยครับผม <laughs> คือผมอาจจะแบบข้าพเจ้าอาจจะบ่ได้มาแบบมาตอบคอมเมนต์เลยนะเพราะว่าอาจจะมีแบบคลิปใหม่เลยๆนะมันมันหลายคอมเมนต์กันมาค้นหาก็บ่ได้ตอบหมดแนวใดก็ขออภัยเนาะอ่ามีพี่อ่าเอวาแอนปาปาแฟมิลี่เนาะเพิ่นได้คอมเมนต์ซาวชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะคุณยายนี่คนไทยจริงๆพูดอีสานสำเนียงอีสานจริงๆเลยเพราะว่าผมคนร้อยเอ็ดอ่าก็พูดแบบนี้บ้านย่าก็อยู่เวียงคุกหนองคายอ๋ออยู่บ้านเอ่อเก่าคุณยายผมเลยคุณยายว่าตอนสมัยก่อนอยู่เวียงคุกแล้วก็ย้ายมาอยู่เวียงจันทน์นะครับแม่ตู้พูดสำเนียงคนจังหวัดสกลนครแล้วก็นครพนมของไทยว้าวคือคือแม่ตู้อ่ะคือผมจะว่ายังไงดีก็คือแบบอ่าคือข่อยเนาะเออผมมาอยู่สะหวันนะเขตแล้วแม่ตู้อยู่เวียงจันทน์แบบว่าไปมาหาสู่กันแบบนานๆจะได้แบบมีงานมีเทศกาลก็เลยข้อมูลเกี่ยวกับแม่ตู้ก็ไม่ค่อยเยอะส่วนมากจะเป็นคุณยายที่เป็นแม่ของคุณแม่จะแบบจะอยู่อยู่กับคุณคุณยายคนนั้นแต่ว่าท่านเสียแล้วอะไรเงี้ยครับจะแบบรู้จักข้อมูลเยอะกว่าอะไรเงี้ยครับก็คุณแม่ตู้ก็รู้จักเหมือนกันแต่ว่าท่านจะอยู่กับลูกของท่านที่เวียงจันทน์อีกนะครับผมแล้วก็นานๆท่านจะมาเยี่ยมอะไรเงี้ยผมก็แบบนานๆก็แบบไปเวียงอะไรเงี้ยครับก็แบบแบบมีงานแบบนานๆเพราะว่ามันก็ไกลมัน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 บ่ได้ใกล้เนาะ <laughs> แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็แบบจะไปหาแม่ตู้ตลอดนั่นนะแม่ตู้พูดสำเนียงคนจังหวัดสกลนครและนครพนมของไทยโอ้สำเนียงเวียงจันทน์สำเนียงคำม่วนเนาะแล้วก็ติดติดกันแบบสกลนครนครพนมแบบจะมีติดกับคำม่วนกับเวียงจันทน์จะมีสำเนียงค่อนข้างจะคล้ายๆแบบคลึงกันหลายอ่ามีพี่อนุพัฒน์นะเพิ่นก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะเชื้อสายมันเป็นอันเดียวกันทั้งหมดแหละครับอ่าคนฝั่งลาวฝั่งไทยได้ถูกกวาดต้อนมาฝั่งไทยตั้งแต่อดีตมากแล้วแต่แบ่งกันอยู่เมื่ออ่าขังฝรั่งอ่ามาขีดแดนเอาไปนี่เองครับโอ้นะครับก็เป็นประวัติศาสตร์เนาะแต่ว่าอ่าปัจจุบัน <laughs> ก็คือผมพูดไปแล้วนะประวัติศาสตร์ก็คือให้เราได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ปัจจุบันเราก็เป็นพี่น้องกันนะครับแล้วก็สามัคคีช่วยเหลือกันนะครับนะครับผมอืมหาเมียคนไทยนะหมอนิกอ่าลูกคลอดออกมามีที่มาอ่าออกมาที่ประเทศไทยลูกก็เป็นคนไทยนะครับแล้วก็อ่าหมอนิกก็ไปหมอนิกอยู่และไปหลายปีทำงานที่ไทยเสียภาษีไทยเงินเดือนเยอะหน่อยหลายปีผ่านก็ขอสัญชาติไทย <laughs> จบ <laughs> พี่ชัยโยนะครับ ญาติพี่น้องผมก็ย้ายมาอยู่ลาวหลายคนนะครับ สมัยก่อนพอเกิดสงครามในลาวก็พากันย้ายกลับมาไทย บางส่วนก็ยังอยู่ลาวต่อ โอ้มีพี่มีแบบว่ามีญาติเป็นคนแบบว่า คือแบบย้ายไปย้ายมาสมัยก่อนเนาะ ก็เราเกิดไม่ทัน <laughs> ก็คือเราเกิดไม่ทันอะเนาะ เราก็ผมคิดว่านะถ้าย้อนแบบอยากไปในสมัยแบบสมัยก่อนนะ สมัยสมัยแบบสงครามอะไรเงี้ย อยากไปดูว่ามันเป็นยังไง น่าจะสนุก <laughs> น่าจะสนุก <laughs> ในจินตนาการนะเป็นจินตนาการเฉยๆก็คืออยากไปดูว่าสมัยโบราณอะไรเงี้ย มีแบบ อ่าเขาทำกันยังไง เขาแบบ แบบว่าชีวิตการเป็นอยู่เป็นยังไง เขาทำตัวกันยังไงเนาะ อยาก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 ย้อนอดีตไปแบบไปดูสมัยก่อนอะไรเงี้ย ก็แบบความคิดส่วนตัวนะครับ เป็นอ่า imagine <laughs> เป็นความแบบจินตนาการไปในตัว <laughs> พี่คนนี้บอกว่านะครับ คนไทยคนลาวยอมรับความจริงให้ได้ว่าคนลาวคนอีสาน คนอีสานรุ่นผมพูดเสมอว่าตัวเองคือลาว แต่ว่าปัจจุบันทางการไทยให้เรียกว่าคนไทยอีสานครับผมนะครับแน่ๆๆมีคอมเมนต์ของคนลาวเด้พ่อข้อยเป็นคนบ้านธาตุแม่ข้อยเป็นคนวังชายมุกดาหารลาวไทยก็พี่น้องกัน แต่มามาแต่ใดๆแล้วเห็นว่าคนลาวเพิ่นก็เพิ่นก็เขียนเนาะ อืมเนาะเขาก็เว้าหลายจักนาทีแล้ว ก็มีอาจารย์คนหนึ่งเนาะข้าพเจ้าบ่รู้ว่าข้าพเจ้าเคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้วบ่เนาะอาจารย์เพิ่นบอกว่าอ่าสมัยก่อนน่ะบ้านท่าม่วงที่แบบที่ข้าพเจ้าอยู่อะเนาะจะมีอยู่อ่ามีบ้านท่าม่วงเนาะบ่รู้ว่าอยู่จังหวัดมุกดาหารหรือว่าอยู่ไสเนาะแต่ว่าเพิ่นย้ายถิ่นฐานมาแล้วเพิ่นคิดฮอดบ้านนั่นน่ะเพิ่นเลยใช้ชื่อบ้านท่าม่วง ประมาณนี้เนาะแล้วก็คนบ้านท่าม่วงจะอาจารย์สอนเนาะอันนี้คืออาจารย์สอนคนบ้านท่าม่วงน่ะจะเว้าอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ <laughs> อันนี้คืออาจารย์สอนประวัติศาสตร์ อาจารย์ชื่ออาจารย์หนูแก้วเนาะเพิ่นสอนเพิ่นจะบอกว่าคนบ้านท่าม่วงอะจะเว้าสำเนียงแบบออกแบบไทย จะมีความแบบเป็นแบบเป็นเป็นไทยอะนะก็บ่แม่นผู้ไทยเนาะแต่ว่าเป็นมีความเป็นแบบเชื้อสายไทยเนาะจะจะต่างจากบ้านติดกันเลย คือจะเว้าแบบตำถั่ว คือแบบจะออกเป็นเสียงทางแบบไม้โทที่ลาวเขาจะว่าจะออกเป็นเสียงไม้โทเนาะจะออกเป็นเสียงค่อนข้างไม้โทนะแล้วก็กินตำบักถั่วเออไปไสอะไรไปไสไปไสอ่าอันบ่แม่นสำเนียงของข้าพเจ้า <laughs> ไปไสเนาะกินตำบักถั่วเฮ็ดหยังอยู่เออแต่ว่าบ้านใกล้ๆเขาจะเว้าสำเนียงต่างเนาะแต่ว่าอาจารย์มาว่าอ่าอ่าส่วนหลายคนบ้านท่าม่วงคือบ้านที่ข้าพเจ้าอยู่อาจจะมีแบบ มีความเป็นมาแต่ไทยนะเพิ่นเว้าให้ฟังอะเนาะข้าพเจ้าก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเว้าให้ฟังจะจะมีสำเนียงค่อนข้างจะคล้ายเนาะจะคล้ายคือกัน จะคล้ายแบบอ่าภาษาไทยเนาะแต่ว่าอยู่บ้านอยู่แบบบ่อนที่แบบบ้านติดกันอะจะเป็นสำเนียงเตื้อยเตื้อยเตื้อยๆนี่คือเป็นสำเนียงแบบช้าๆพูดเบาๆเนาะแล้วก็ไล่เขาบอกว่าไล่หมาหมาก็บ่ไปหั้นนะ โอเค โอเคเนาะคลิปเฮาก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ช่อง Lifestyle ของพวกเราเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะโอเคสวัสดีครับสบายดี